สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องทัชเรซซิ่งครับ วันนี้เราจะพามาซ่อมรถ Spark X ครับคันนี้ ลูกค้าเอามาจอดทิ้งไว้ให้ครับรถมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดครับ ก็คือเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือ เปลี่ยนหัวทงหัวเทียน อ่า ก็ยังไม่ติดครับ อาการเบื้องต้นครับ น้ำมงน้ำมันก็เช็คเรียบร้อยแล้วน้ำมันก็เดินปกติครับ ก็ยังไม่ติดครับ เราก็เลยจะต้องอ่ารื้อเฟรมครับ แล้วก็เช็ค เพื่ออะไรต่างๆของระบบเครื่องนะครับยังไงก็ ติดตามชมทางคลิปไปได้เลยนะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่าไม่ได้ใส่แมสครับ เหมือนเดิมครับ ก็คืออยู่ร้านคนเดียวครับ ไม่มีลูกค้ามานั่งรอนะครับ เราก็เลยไม่ต้องใส่แมสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่รวมกันหลายๆคนก็ต้องใส่แมสครับเพื่อความปลอดภัย สำหรับตัวเราเองแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ นี่ครับสภาพรถเดิมๆมากครับ นี่ครับ คันนี้ก็ดูดูลักษณะอาการแล้วครับลองสตาร์ทดูแล้วครับผมว่าน่าจะวาล์วยันครับ ส่วนมากรถติดจังหวะนะครับ ไม่มีอะไรมากครับถ้าเกิดว่า ระบบระบบไฟครับ ดีครับไฟออกหัวเทียนครับขบงขบูเร่งดีอะไรดีน้ำมันเดินปกติครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ลองลองเช็ควาล์วดูครับ เช็ควาล์วตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเปิดฝาวาล์วดูครับเช็ควาล์วไอดีเสีย เดี๋ยวเรามาลองเช็ควาล์วดูครับ ว่ามันจะติดนะครับ ดูตามคลิปไปเลยนะครับ เช็ควาล์วก็เช็คง่ายๆครับรถสี่จังหวะครับ อ่าเราก็แค่เอาแบบเช็คแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องเหมือนช่างที่ไหนก็ได้ครับหรือเอา step ผมก็ได้ครับ ก็คือ นี่ครับตรงข้างกันไฟเนี่ยครับของ Spark X ครับ นี่ครับ นี่เราใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดครับแหย่เข้าไปครับ แล้วเราก็หมุนครับหมุนตรงนี้ตรงนี้ครับตรงตรงเนี้ย ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมี mark อยู่ครับ mark เป็นขีดครับ หมุน mark ก็ ให้มันตรง mark ตรง mark ที่เขาเขาขีดนะครับ mark ที่เราไอ้ที่ ที่ข้างกันไฟที่เขาขีดนะครับแล้วเราก็เช็ควาล์วครับ นี่ครับ เช็ควาล์วก็คือเราไม่ต้อง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบช่างศูนย์หรือช่าง ช่างศูนย์นะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า feeler gauge อะครับที่เป็นแผ่นๆแย่ๆครับนี่เราช่างมันบ้านครับไม่ต้องอะไรมากเอาประสบการณ์แล้วกันครับ ก็คือ หมุนให้มาให้ mark เนี่ยครับหมุนตรงนี้ครับให้ mark มันตรง ตรงตรงเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราก็มาขยับ ถ้าเกิดมันขยับไม่ได้เลยครับเราก็คลายออกหน่อยเดียวนิดเดียวพอครับสัมผัสมือครับ เอาแบบสัมผัสมือครับ นิดๆให้ให้ให้มันให้มัน เขย่ามือนิดเดียวครับ อ่าไข่ข้าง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 ล่างข้างบนเนี่ยครับ ตรงนี้ครับเอ่อมาเช็คครับเนี่ยครับ มีวาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียครับ อ่าเราก็เช็คสองตัวเลยครับ แล้วก็เราก็หมุนไปสองรอบครับ หมุนหมุนล้อแม่เหล็กเนี่ยไปครับ หมุนไปสองรอบ แล้วก็ตั้งอีกทีครับ แล้วก็เรียบร้อยครับแล้วลองติดได้เลยครับนี่ครับ ดูตามคลิปที่ผมทำเนี่ยครับ ทำง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเองที่บ้านนะครับ สมมติรถเราเรารถเราเงี้ยเราอยากหาความรู้ ครับให้กับตัวเองครับ ก็ยังไงก็ติดตาม เอ่อ ติดตาม YouTube ช่องทัชเรซซิ่งได้เลยครับ ก็จะมีวิชาช่างบอก บอกการทำรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าเกิดมีรถเข้ามาทำนะครับ เรา เราเป็นช่างครับ เราจะไม่ห่วงวิชาครับ คิดว่าแบ่งปันความรู้ครับ ครับเดี๋ยวมาลองดูครับ เดี๋ยวเช็ควาล์วแล้วว่าจะติดไหม เนี่ยครับ เนี่ยที่วาล์วเนี่ยครับ มันจะเป็น น็อตเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดเบอร์เก้าครับแจแหวนเราต้องมีแจแหวนด้วยครับเบอร์แปดเบอร์เก้า เนี่ยครับถ้าเกิดมัน มันตึงเลยครับมันขยับไม่ได้เลย แล้วก็คลายน็อตแล้วก็หมุน หมุนในตัวน็อตตั้งวาล์วเนี่ยให้เข้าไปให้ให้ให้มันยันหน่อยครับ นี่ครับ พูดง่ายๆว่าขายยังไงก็ได้ครับก็ให้ให้วาล์วมันขยับตัวแบบนี้ครับ แบบที่ผมขายเนี่ย เนี่ยกำลังดีครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนไปสองรอบครับ ให้ลูกสูบมันขึ้นสุดนะครับ แล้ววาล์วไอดีไอเสียมันก็จะเปิดปิดเองครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเช็ควาล์วเสร็จเรียบร้อยเราลองสตาร์ทดูครับว่ามันจะติดไหมครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ นี่ครับ ยามาฮ่าสปาร์คเอ็กครับ เช็ควาล์วครับวาล์วมันยันครับติดเรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube นะครับกดติดตามกดแชร์ครับ ช่อง YouTube ทัชเรซซิ่งครับจะมีอะไรให้ดูหลายๆรูปแบบนะครับ ยังไงครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับครับสวัสดีครับ